สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ วันที่ สิบเก้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับพี่ศุภกร ศุภกรศรีแสงจันทร์นะครับ อยู่บ้านบุตาพวงนะครับตำบลทาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มาทานคือเก่าอ้ายเพิ่นเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอภูสิงห์ตำบลห้วยติ๊กซู ครับเพิ่นมาได้แฟนทางนี้ ก็เลยเอารถมาส่งพี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดมันสำปะหลัง หลายนะครับอยู่ทั้งบ้านแม่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่พี่ก็เฮ็ด นะครับ อุปกรณ์ สาม ชิ้น โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับผานพวน สองสองห้า อี Pro นะครับตัวไถลึกยังแกนโลกนี่แหละมาตรฐานที่เรา <laughs> ป้าเดียดเพิ่นมาตั้งแต่ตีสี่ว่าซั่น มาหอดพี่แต่เช้าแล้วนะครับ เซลกาเพิ่งมาหอดออกจากพุ่นเก้าโมงมาหอดพี่เที่ยงพอดีนะครับ ถ่ายคลิปเลย <laughs> พี่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปถ่ายเอกสารอยู่นะครับ อยู่ในตัวอำเภอ เส้นนี้มันเส้นลัดไปสอดนวลดินแดงนะครับ ตาพระยานะครับข้ามไป จังหวัดสระแก้วนะครับ แต่เป็นเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติของบุรีรัมย์นะครับ อันนี้พี่เพิ่นใส่โปรดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกค้ากลุ่มมันสำปะหลังนะครับ ได้ส่วนลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่นดาวน์ตั้งดาวอยู่ห้าหมื่นห้านะครับ คือใส่เงินเจ้าของ สองหมื่นนั่นแหละนะครับ เซลกาก็เลยเฮ็ดดาวให้เพิ่นห้าหมื่นห้านะครับ ส่วนลด สามหมื่นห้ามือรับรถเพิ่นใส่เงินเจ้าของอยู่ สองหมื่นนะครับ <coughs> บัดที่นี้งวด งวดเพิ่นนี่ใส่อยู่ แปด ปีนะครับ ปีละ หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาท งวดย่อยเดือนละ สองพัน นะครับ <laughs> งวดใหญ่ปีละ หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทนะครับ งวดหน่อยเดือนละ สองพัน บาท นะครับสำหรับแทรกเตอร์ แอล สี่ ศูนย์หนึ่งแปด ใส่เงินดาวน์ สองหมื่น นะครับตัวนี้ อันที่จริงเฮ็ดฟรีดาวน์ก็ได้แต่ว่าอ้ายเพิ่นว่าอ้ายอยากใส่จัก สองหมื่น ว่าซั่นอะไรจัดให้เพิ่นเลยนะครับ มาตรฐานพุ่นตัวแรงเพิ่นจอด <laughs> สดเป็นสดเลยน้ำมันครับ ของแท้เขา <laughs> สำหรับราคาเงินสดนะครับ อยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่น ผู้ใดอยากได้สนใจนะครับ โทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ซื้อคลิปก็มีนะครับ อยู่ ในเพจในช่อง ยูทูบก็มีนะครับ เพจกับเซลกาคูโบตาคือกัน TikTok กับเซลกาคูโบตาคือกันนะครับ มาทานคือกันเบิดทุกช่องทาง <laughs> อันนี้ป้าเดียเราตั้งคัดถ่ายแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงเป๊ะนะครับ เขาขาดปานขี่เส้นลวดแล้ววะ <laughs> ตรงดีอยู่ครับ มืออื่นนี่ส่ง อยู่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ พี่ไกลาดนะครับ บึงมะลู กันทรลักษ์นะครับ แอล สี่ ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คือกัน นะครับพี่ไกลาด เราแนะนำมาให้ผมอีกขั้นหนึ่งเนี่ยเมื่อคืน <laughs> มาทานเลยแต่พ้นออกว่าทันกันอาจจะบ่ได้ส่งพร้อมกันนะครับ บึงมะลูแล้วก็ พี่ชัดชัยนะครับ ยี่สิบเอ็ดอยู่บรบือสารคามนะครับ เป็น แอล สี่ ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คือกันนะครับ ถุงกับบ่ได้เอาออกเด้ เพราะว่ามันสิบ่คือรถใหม่ <laughs> <laughs> นะครับ เป็นไดมาตรฐานวะ ครับ ทรงนะครับทรงทรง ยี่สิบ ยี่สิบกันทะลักนะครับ บึงมะลูยี่สิบเอ็ดบลบือสารคามนะครับ ยี่สิบสองเนี่ยเดี๋ยวรอเบิ่งรถก่อนนะครับ แอล สามสิบสอง จะลงวันที่ยี่สิบเอ็ด ว่าคุณแม่ราตรีอยู่บรรทลาดเพิ่นสิเอาบอนะครับวลินชำราบนะครับ ยี่สิบสามนี่อยู่อุทุมพรพิสัย ครับ ยี่สิบสี่วันอาทิตย์ <laughs> อ่าเดี๋ยวมีคิวเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามีอยู่ไสอีกเนี่ยนะครับ บรรยากาศดีครับโฮมลมเลื่อน ปลาเด็ด มาแต่เช้า กับเซลล์อุ้มนะครับ เป็นจังได <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับ บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพอกันมื้ออื่น อยู่บึงมะลูกันทะลักนะครับตัวนั้นอายเพิ่นใส่โปรฟรีดาว ส่วนค่างวดเดี๋ยวเซลกาจะบอกให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับมันเป็นโปรมันสำปะหลัง มาตรฐานคือเก่านะครับของแถมสองรถพ่วง เต็มอัญญาเครื่องโต๊ะครับ ครับเอาพอกันไหมคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อบ่พลาด โปรโมชั่นดีๆ คลิปดีๆ อีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ